ค่ะ วันนี้หมอจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่กำลังมาแรงณตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ radiesse ค่ะ radiesse นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Collagen Biostimulator นั่นเองค่ะ หรือผลิตภัณฑ์ในกระบวนการการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเมื่อร่างกายเรานะคะ อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีเป็นต้นไปนะคะ จะมีการสูญเสียคอลลาเจนทุกปีค่ะ เราจะเห็นว่าเมื่อเราสูญเสียคอลลาเจน ผิวเราที่เคยแน่นเคย firm ก็จะเกิดริ้วรอย เกิดความไม่กระชับนะคะ ความเหี่ยวความแห้งกร้านนะคะ เจ้าตัว radiesse ก็จะมาช่วยตรงนี้นะคะ เจ้าตัว radiesse ช่วยอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยเนี่ยคือช่วยกระบวนการการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและไฟโบรบลาสต์ค่ะ เมื่อคอลลาเจนเราถูกกระตุ้น เราก็จะรู้สึกว่าผิวเราเนี่ยมีความ firm มีความกระชับนะคะ ริ้วรอยตื้นๆ ก็จะดูจางลงผิวก็จะดูละเอียดขึ้นค่ะ สองนะคะ จะมีกระบวนการการกระตุ้นการสร้างอิลาสตินค่ะ อิลาสตินนะคะก็เหมือนการติดสปริงที่หน้าเรานะคะ เมื่อหน้าเราเนี่ยมีอิลาสตินที่ดีเนี่ยก็จะมีความยืดหยุ่นค่ะ ผิวเราก็จะดูยืดหยุ่นดีนะคะ สาม ค่ะ เจ้าตัว radiesse นะคะ จะกระตุ้นกระบวนการสร้างอาหารเพื่อเลี้ยงหลอดเลือดและเซลล์นั่นเองค่ะ ก็จะทำให้ผิวเรานะคะ ดูอมชมพูสภาพผิวดูแข็งแรงนะคะ สรุปแล้วนะคะเจ้าตัว radiesse หรือผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Collagen Biostimulator ก็จะช่วยออกฤทธิ์ทำให้ผิวเราเนี่ย firm นะคะ กระชับ รูขุมขนดูเบลอขึ้นนะคะ แล้วก็โครงสร้างผิวดูแข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะมีคอลลาเจนที่มากขึ้นนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ต้องการผิวที่ firm ผิวที่แน่นกระชับ ผิวที่ดูย้อนวัยนะคะ ผิวที่ดูมีคอลลาเจน ก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอก่อนได้นะคะที่คลินิกค่ะ